สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ย่าปุ๋มจะพามาดู เขากำลังตัดแอ้ข้าวโพดนะคะ หรือว่าข้าวโพดอ่อนเนาะ เราก็ไม่ได้ออกไปที่ไร่นะคะ เพราะว่าหลานสาวเขาเก็บมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นเลยเนาะ เขาก็จะตัดเฉพาะที่จะส่งนะคะ ที่เหลือเราก็จะใส่กระสอบไว้ตัดวันต่อไปนะคะ จะบอกว่านี่สวยงามมากเลยแอ้ข้าวโพด หรือว่าข้าวโพดอ่อน เราจะตัดตัดตัดให้สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะแพ็คนะคะ ถุงละสิบโลเนาะ เหมือนที่ย่าปุ๋มเคยนำเสนอนะ นี่ในส่วนที่อยู่ในกระสอบก็มีนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าแอ้ข้าวโพดเยอะมาก ก็เลยต้องใส่กระสอบเวลาที่เขาไปกรีดหรือว่าไปตัดแอ้ข้าวโพดที่ไร่นะคะ ทุกคน เขาก็จะใส่กระสอบแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะเข็นเข้ามาในบ้านนะคะ เอามาตัด เขาจะเรียกว่าตัดตูดแอ้ข้าวโพดเนาะ ให้ดูสวยงามแล้วก็แพ็คเป็นแพ็คๆนะคะ ใส่กระสอบแล้วก็ขนเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะมีแม่ๆนั่งตัด <laughs> แม่ๆนะคะ นั่งตัดตูดแอ้ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดอ่อนเนาะ สบายสบายที่บ้านเนาะ ก็ไม่ได้ตากแดด นั่งตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ให้ภาพบรรยากาศบรรยายนะคะ ยังมีเหลืออีกเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ดูกันไปยาวๆนะคะ สับเปลี่ยนกันไปเนาะ ก็เป็นวิถีของเกษตรกรนะคะ วิถีของคนต่างจังหวัดเหมือนเดิม ทำไร่ทำนาทำสวน ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ ดูหอมหัวใหญ่มั่ง ดูแอ้ข้าวโพดบ้าง และอีกหน่อยก็จะเป็นข้าวโพดฝักใหญ่ๆนะคะ ก็ผัดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ย่าปุ๋มก็เป็นคนนำเสนอเนาะ เป็นครีเอเตอร์นะคะ นำเสนอเอ่อผลผลิต นำเสนอของวิถีของคนต่างจังหวัด นำเสนอวิถีเกษตรกรว่าเราอยู่ยังไงทำอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นหลานสาวนะคะ เป็นคนทำไร่ทั้งหมดทั้งมวลที่ย่าปุ๋มเคยถ่ายทำนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ กองมาเริ่มเลย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมารับชม บ๊ายบายค่ะ